ความเจ็บจะได้ความไข้ใหญ่มีให้เย็นเป็นทุกข์ทุกบาย มีความทุกข์กายทุกข์ใจจะปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นองค์ความมาปรารถนา จะคิดเงินขอให้มาเป็นกองทองให้มาเทมามะนำคงคามหาสมุทร
โอเคไก่สงกรานต์ โอ้ ยายขึ้นตรงนี้ทุกวันเลยนี่ครับ ขึ้นเองลงเองยังไม่ได้เลยครับ แข็งแรง
รักรักน้องรักรักรัก น้อง
อ้าวอย่างยายเห็นเนี่ยอันไหนอันไหนเห็นหนึ่งตัวตัวอยู่ไหนเห็นหนึ่ง อ่านี่นะที่เห็น ยายอยู่มาเนี่ยอายุยืนขนาดนี้นี่ยายกินอะไรฮะ กินอะไรเด้งชอบกินอะไร
ตามฉันไม่ได้ดอกอะไรฉันกินหมด
อืม ชอบที่สุด
อย่าให้แต่ชุกแต่ขโมยมามา น้องนั่นกินหมดอะไรก็
หาหาได้เองใครเอามาให้
พักเป็นหนีเป็นอะไรไม่ว่าได้กินหมด
อืม
ลูกเต้าเขาอยู่ใจเขาก็เอามาให้กินเขาตรงเขาสารพักมีอะไรก็ แต่ว่าเองบางคนชอบกินพักกินอะไร
อ๋อกินผักต้มผักอะไรนี่
จ้ะ
อืม
พักต้มพักดิบอันไหนมันเคยกินได้ก็กินไป
ชอบผักอะไร
พักอะไรฉันกินหมดฉันไม่เลือกพัก
ไม่เลือกด้วย
จ้ะ
อืมใช่
ได้พอรอยเขา
อืม
สาธุอายุอนุทุขังพลังความเจ็บจะได้ความไข้ใหญ่มีให้เย็นเป็นทุกข์ทุกบาย มีความทุกข์กายทุกข์ใจจะปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นองค์ความมาปรารถนาจะคิดเงินขอให้มาเป็นกองทองให้มา เทมามะนำคงคามหาสมุทรไม่น้ำไม่ทุดอย่าทุดเด้อใหญ่อดใหญ่ยากใหญ่ยากใหญ่จนใหญ่ต่ำกว่าคนใหญ่จนกว่าหมู่เพื่อนเด้อ ให้ลอยเด่นอย่างดาวอย่างเดือนนี่เด้อ พูดคำไหนก็ให้เป็นคำนั้นสมความปรารถนาเด้อผู้คนเด้อสาธุ